ข้าจะไปเดี๋ยวนี้
เจ้าหินบ้า ศัตรูเจ้าอยู่นี่
ผู้เฒ่าหยาง
ไป
เจ้า อยู่ต่อหน้าข้าได้ไม่เกินหนึ่งเค่อหนึ่งชั่วยามหรอก
ใช่แล้ว ข้าโกหกนะสิ คมแช่งหินนับหมื่น คมแช่ง หินนับแสน
บัดซบ เจ้าจิ๋วยวนอยู่ไหนเนี่ย ทำไมรู้สึกถึงพลังเขาไม่ได้เลย
<laughs> เลือดพวกเจ้าเป็นสีดำอย่างนั้นเหรอ
เจ้า จะตายไปด้วย
อย่างที่ต้องการคมแช่งหินห้าแสน
จิ๋วยวน จิ๋วยวนเจ้าสารเลวเจ้าอยู่ที่ไหน
反手为月，俯首迎风满。天地山川，不过鼓掌之宽。三界萧萧，尽亏我观众一半。无名青草，便吹阵永年。咸鱼休言，若有不甘，就径直来战。哪怕只是有战意倾斜，六合之间便不得安。伫立在这万众之巅，所谓天道规矩，让人生厌。我辈一起何须收敛？起手破阻拦，直冲上云天。莫言败者可怜，弱者不值得输赢皆为试炼。放眼望向凡俗万千，又有谁可比肩？要让日月星辰将无名腾卷，问之如坠深渊。
ถูกต้อง เจ้า เก่งกาจที่สุดสินนะ
นั่นผู้ใดกัน
สามแม่ทัพแห่งเงาดิน ซุย
เจ้ามีจุดประสงค์ใด
รอพลังเจ้าฟื้นคืน ถ้าต้องประมือกับพลังแค่ครึ่งเดียว มันน่าเบื่อเกิน ก็เหมือน สองคนที่ฆ่าไปก่อนหน้านี้
เจ้าฆ่าผู้ใด
สตรีครึ่งคนครึ่งม้าผู้หนึ่งข้าดึงหัวนางจากบ่า อีกคนอยู่ฝ่ายวายุ ให้หนอนแมลงวันกิน
เจ้า
จริงด้วย ระหว่างทางที่มายังสังหารคนไม่มีคิ้วไปอีกด้วย ไม่รู้ว่าตายหรือไม่
เดรัจฉาน
โอ้ พลังนี่ไม่เลว เป็นเพราะว่าโกรธเหรอ
สองลิ้นต้นไม้แห่งคำชั่วลงโทษฐานโป้ปดแต่วันนี้จิวยวนต้องโกรธเกรี้ยวและหยาบคายผิดศีลฆ่าปีศาจ
นี่ ข้าก็ปรารถนาเช่นนั้น นี่ วิชากายนี้ เป็นไปได้ยังไง ภาพที่น่าเกรงขามขนาดนี้เจ้ากลับซ่อนเอาไว้ตลอดเหรอ
ช่องว่างไร้ขอบเขตเปล่งเสียงข้าไม่สิ้นสุด
ฮะยะ
เสียงข้าปลุกแดนอนันต์แดนอนันต์ดังกรงขัง กับปีศาจ ผนึกทุกมูลเหตุผนึกทุกผลลัพธ์คืนทุกสรรพชีวิต ขจัดอุปสรรคชั่วร้ายผู้โกรธเคียดแค้น ทำลายล้างสอนฟาหลิง เทพว่านเซยเหลยซือจงฟังก้าวสวรรค์ลงโทษอัศนีระเบิด
ทำไมข้า ถึงยังไม่ตาย
ด้วยกรงขังไร้ขอบเขตเวลาไร้สิ้นสุด ผ่านอัศนีไม่รู้จบ เจ้าจะไม่เข้าวัฏจักรอาบด้วยอัศนีไปชั่วนิรันดร์ ทุกสรรพสิ่งในแดนข้า เจ้าไม่มีสิทธิ์เอาไป นี่ คือความผิดเจ้า บนเกาะยังมีพลังสั่นไหว น่าจะมีใครที่ยังอยู่ นี่ พลังข่มแช่ง แม้พลังจะหมดลง แต่อย่างน้อย คนก็ยังรอด
นี่คือ ตงฟาง ไม่แพ้
ตงฟางชิงชางจอมมารนั่นจอมมารนะ
เจ้ายังอยู่เหรอ
ข้า ข้าจะไปเชิญใต้เท้าจิ๋วยวนพอดีและโดนคนหัวนกทำตกลงมานี่ถึง น่าเสียดาย เวลาไม่พอแล้ว ใต้หลีน่าจะ
ปากเจ้านี่มัน คนสุยอินเทียนเป็นแบบนี้เหรอ
ฮะข้าไม่ได้ด่านะมันมนุษย์นกจริงๆอะ
เจ้าว่า หมอนี่ที่ไม่มีพลังมารเหลือคือจอมมารเหรอ
ไม่ผิดแน่แต่ข้าเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไร้พลังมาร
น่าจะโดนผนึกเอาไว้ ถ้าพลังมารของเขาฟื้นคืนจะเป็นเช่นไร
ไม่มีใคร ในโลกทั้งสามเทียบได้ แต่ว่า ก็แค่เล่ากันมา
ถ้าข้าไป ท่านยื้อได้นานเท่าไร
<laughs> ในหนึ่งเคอหนึ่งชั่วยามไม่ตายหรอก
มาพนันกัน ลวดลายแสลงรากมารพลิกฟื้น
ทำอะไรนะ
ช่วยเขาดึงพลังมารกลับ
เขาเป็นจอมมารนะถ้าหากเขา
ไม่เห็นเหรอว่าตอนนี้เขาโดนสิ่งมีชีวิตเงาขังไว้หมายถึงเป็นศัตรูกับเงาโลกทั้งสามศัตรูของศัตรู ไม่แน่ว่า อาจช่วยพวกเราได้
เมื่อครู่เจ้า ว่ายังไงนะ
<laughs> เป็นห่วงดอกไม้น้อยนั่นมากเลย แบบนี้แล้วก็ ตำแหน่งการเจรจาของพวกเราก็ต้องเปลี่ยนแล้ว ถ้าหากอยากออกไปทันที ก็รีบคุกเข่า ให้ข้าสิโอ้โอ้นี่เจ้าเจ้ากล้าตบข้าแล้ว
ไม่รู้ตัวนะ
ไม่กลัวข้าไม่ปล่อยเจ้าไปเหรอ
ดังนั้นตอนนี้ก็รีบปล่อยข้าไปได้แล้ว
ข้าไม่ทำอะเมื่อคู่เจ้าเอาแต่อัดข้าเล็งที่หน้าด้วยเจ้า
เข้าใจแล้ว
ฮะ
มา ข้าจะให้เจ้าเอาคืน จากนั้นก็ปล่อยข้าไปซะ
ดูเหมือนเจ้า ใส่ใจจิตวิญญาณดอกไม้นั่นมากเลยนะ
หุบปากรีบลงมือสิ
จะ ไม่ไม่เอาคืนจริงนะ
ในเมื่อข้าบอก
โอ้โอ้ ความรู้สึกนี้ พลังมารเป็นไปไม่ได้พลังมารเจ้ากำลังฟื้นนี่อ้ออ้า
มีคนกำลังถอนพิษในร่างกายข้า
เจ้า ต่อให้พลังมารฟื้นก็หนีคาถากักขังไม่ได้หรอก
เจ้าผีน้อยโง่งม ไปดูประวัติสงครามโลกทั้งสามซะ ตราบใดที่ข้ายังมีพลังมารคาถาอะไรก็ตามที่อยู่ตรงหน้าข้านั้น ก็ล้วนกระจอก
นี่ พลังมารแข็งแกร่งไปแล้ว
อาศัยพลังมารนี้ผู้เฒ่าหยางน่าจะ
ประตูเงา
ใครน่ะ เหมือนจะเป็น ฮะ
ใครช่วยข้าฟื้นพลังมาร
ข้าขอเชิญให้ท่าน
คาถาฟื้นคืนเจ้าไม่เลว
ที่ข้าช่วยท่านเพราะหวังว่า
ไปกับข้า ต้องไปช่วยคนคนหนึ่ง
เอ๊ะ
ประตูแดนเปิด
เอ๊ะ เอ๊ะ
ข้าไปด้วย
แม้แต่ร่างเงาก็เปลี่ยนไม่ทันจอมมารนี่
จอมาทำไมบอกข้ามา ว่าปีศาจดอกไม้อยู่ที่ไหน
ประตูเงา ประตูเงา ประตูเงาเฮ้ยสารเลวเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้ว แม่ทัพสือท่าน โอ้ คนแห่งเงาอีกแล้ว บอกข้ามา ทางออกเงาโลกทั้งสามอยู่ไหน ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ้ายังไม่ตอบคำถามข้าเลย
เจ้าไม่พูดเจ้าจิวยวนก็ทำได้เพียงลงมือหนัก
ผู้เฒ่าหยางเป็นอย่างไรบ้าง
<laughs> ยังดีที่แต่เท้าจิวยวนมาทันเวลาโชคดีที่ยังรอดอยู่ได้
ต่อไป ห้ามหลอกข้าอีก
ข้าเป็นคนเจอหมอนั่นก่อนดังนั้นตอบคำถามข้ามา
เรื่องนี้เร่งด่วนไม่แบ่งก่อนหลัง
ข้าจะช่วยปีศาจดอกไม้ เร่งมาก
ข้าจะทำลายเส้นทางเงาโลกทั้งสามเร่งมาก
ของข้าเร่งกว่า
ของข้าเร่งกว่า ข้าจะไม่พูดเด็ดขาดเลย พูดไปก็จะโดนพวกท่านฆ่าตายข้าไม่พูดแน่
เอ่อ ที่พวกท่านพูด ข้ารู้นะ
อันที่จริงข้าอยากบอกพวกท่านนานแล้ว
เพลิงนรก
คุกแสงทอง จอมมาร ตามข้อตกลงโลกทั้งสามข้าลงมือกับเจ้าไม่ได้ไม่งั้น
เจ้าอยากทำลายเกาะเชียนอินนี่
เหรอ
เกาะนี้ผลิตดินซีรัง หากเกาะยังอยู่ คนของเงาโลกทั้งสามจะหาวิธีมาเสมอเกาะนี้กลัวน้ำ เพียงล่าเกาะเชียนอินจากในเงามาชาตินี้ ฝนตกจะทำลายเกาะ
นี่เจ้า
ข้าต้องรีบช่วยคน กากเดนเงาโลกทั้งสามเนี่ยข้าจะจัดการพวกมันให้หมดเลยเจ้าไร้คาถานอกเกาะก็จะไร้ผู้รบกวน จริงสิ เจ้าหัวจิ้งหรีดนั่นต้องมากับข้า
ได้
ถ้าอย่างนั้นข้าจะคุ้มภัยให้แต่เท้าจิวยวน ข้าจะไปกับจอมมารไต้หลี่ยังอยู่ที่นั่น
เอาละแล้วแต่ฟ้าลิขิต จิวยวน หวังว่าจากนี้ เราจะไม่เจอกันอีก
แต่เท้าจิวยวนพวกเรา
เทพนภา ขอฝน
โฮโฮโฮ คิดว่าจะเก่งกาจซะอีก เอาชนะไม่ได้เลยเหรอ นี่ ผนึกเป็นยังไงบ้าง
ที่จริงต้องเพิ่มความเร็วแล้ว พลังบนเกาะสั่นไหวมียอดฝีมือก่อกวน รัชทายาทเชียนอินยังไม่รีบอีกเหรอไม่งั้นทุกอย่างจะสูญเปล่านะ
รู้แล้วล่ะ ฮะ ข้าจะรีบ
เอามือสกปรกของเจ้าออกไปซะ
นี่เจ้า ทำไมเป็นเจ้า
พวกเจ้า กล้าทำนางจนเป็นเช่นนี้ สารเลวเว้ย
พลังมานี่เจ้าคือตงฟาง
ไปบอกจักรพรรดินีของพวกเจ้า ว่าข้าจะรีบไปหานาง ระเบิดเงาโลกทั้งสาม จนเป็นเศษเดน
ทำไมกัน ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่
ออกมาเถอะ วิญญาณหกก้อน ใช้สิบแปดมือของลูกเจ้าทั้งสาม ไร่มนต์มืดมิดสิบแปดบทเพื่อทำลายโลกก่อน ระเบิดให้สิ้น
ไม่นะ
ช่องทาง พังไปแล้ว
จบแล้วจบแล้วต้องรีบไปหาที่ซ่อน
เจ้าหนีไม่พ้นหรอก
หัวจิ้งหรีด
ข้าไม่ได้ชื่อจิ้งหรีด ข้าน้อย เซียวเหอ
นางเป็นอย่างไร
โดนบังคับรีดพลังวิญญาณ ช้าอีกก้าวเดียว ก็ไม่กลับมาแล้ว
ดี ดูไม่ออกเลยว่าจะกล้าทำรัชทายาทฮ่องฮ่อง ข้าจะให้เจ้าลิ้มลองวิธีตาย ที่มันโหดเหี้ยมที่สุดในโลกทั้งสามเดี๋ยวนี้แหละ
遇见你是我最难忘的记忆，透过你眼睛看见的是我自己，以为是在梦里，可却无法苏醒，让我渐渐的对你着迷。曾与你生死相依，也曾与世界为敌。如果终究会别离，我情愿失忆，换一世身份姓名，能否再和你相遇？提笔改写结局，未完待续。我曾与世界为敌，也踏破江山万里，这一生只为你，此情不已。
ท่านพูดอะไรกันแน่
ยังไงแผนของข้าก็ต้องเป็นขั้นตอนฟื้นคืนร่างกายชื่อตี้ก่อนก็ใช่
ท่านอธิบายอะไรอยู่
ข้าแค่พูดความจริงให้ชัดเจน
พูดชัดแล้วอย่างไร
สรุปข้าไม่ได้หลอกเจ้านะเจ้า
ไม่ต้องพูด ข้าไม่อยากฟัง
เจ้าไม่ฟังสักอย่างเจ้าเข้าใจผิดแล้วตั้งหากแล้วข้าบอกว่าจะช่วยสร้างร่างใหม่ให้ก็ต้องทำแน่นอนแต่แบบกึ่งสำเร็จรูปเช่นเนี้ยข้าจะเอามาได้ยังไง
ไม่ต้องพูด พอได้แล้ว
จะทำก็ต้องทำให้ดีสิ
ไม่ต้องพูดแล้ว ถ้าถ้าท่านยังพูดต่อ ข้ากลัวจริงๆว่าครั้งนี้ จะทนไม่ไหวให้อภัยท่านอีก
爱情。